สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วันนี้มาเจอกับครูเนทอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเนทจะสอนคำศัพท์อีกเหมือนเดิมนะคะ เราสลับสลับกันบ้างเนาะ เรียนทั้งพื้นฐานแล้วก็ข้อสอบบ้าง แล้วก็คำศัพท์บ้างนะคะ อันนี้เป็นหมวดทั่วไปนะ เรามาดูซิว่าครูเนทเนี่ยเอาหมวดทั่วไปอะไรมาบ้าง คำแรกนะคะ คำแรกอ่านว่า แฉก เห็นไหม แฉก ชีอึดเสียงหนักใช่ไหม เป็นชอช้างบวกสระแอ คียอกเนี่ย ถ้าเป็นตัวสะกดก็จะอยู่ในแม่กก ก็จะต้องแทนกอไก่นะคะ แฉก แปลว่า หนังสือ แฉก หนังสือ นะคะ ต่อไปคำที่สอง คงแฉก นับตำแหน่งด้วยนะคะ คียอกในตำแหน่งที่หนึ่งต้องแทนคอควาย สระโอ ถ้ามีตัวสะกดให้ลดเสียงเป็นสระโอ ใช่ไหม แล้วก็อีอึง ถ้าเป็นตัวสะกดก็จะแทนงองู ก็จะอ่านว่าคงนะคะ ต่อไปชีอึดเหมือนกันเลย เหมือนข้างบน เห็นไหม ชีอึดแทนเสียงชอช้าง บวกสระแอ บวกคียอก ถ้าเป็นตัวสะกดก็จะเป็นกอไก่ คงแฉกนะคะ คงแฉกแปลว่า สมุดนะ คงแฉก สมุด ต่อไปคำที่สาม อ่านว่ายอนพิลนะคะ ยอนพิล นับตำแหน่งเหมือนเดิม ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง อีอึง ถ้าเป็นพยัญชนะออกเสียงตามสระนะคะ อันนี้ก็คือสระยอ ก็จะอ่านว่า ยอ ใช่ไหม นีอึนเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กน ก็ต้องแทนนอหนู แล้วก็ตำแหน่งที่สอง พีอึบ พีอึบเสียงหนักแทนพอพานบวกสระอี ใช่ไหมคะ สระอีเนี่ย ถ้ามีตัวสะกดจะลดเสียงเป็นสระอิ แล้วก็ตามด้วยลีอึน ลีอึนถ้าเป็นตัวสะกดจะแทนด้วยลอลิงนะคะ เพราะลีอึนเนี่ยอยู่ในแม่กลเนาะ ก็จะอ่านว่ายอนพิล ยอนพิล ดินสอนะ ต่อไป 볼 펜 นะคะ 볼 펜 ดูซิทำไมถึงอ่านว่า 볼 펜 นับตำแหน่งนะคะ ถ้าใครยังไม่คล่องการนับตำแหน่งเนี่ย ก็ให้เขียนคร่าวๆไว้ก็ได้นะคะ พีอึบในตำแหน่งที่หนึ่งแทนพอพาน สระโอ ถ้ามีตัวสะกดจะลดเสียงเป็นสระโอนะคะ ลีอึนอยู่ในแม่กลก็ต้องแทนลอลิง ก็จะได้แล้ว 볼 เห็นไหม แล้วก็พีอึบ พีอึบแทนพอพานบวกสระเอ แล้วก็นีอึนอยู่ในแม่กนก็จะเป็นนอหนูนะคะ ก็จะเป็น 볼 펜 นะคะ 볼 펜 แปลว่าปากกา ต่อไป ชีอูแก ชีอูแก ยางลบนับตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชีอึดในตำแหน่งที่หนึ่งต้องแทนชอช้างบวกกับสระอี แล้วก็ตำแหน่งที่สอง อีอึงออกเสียงตามสระนะคะ อ่านว่าอู ต่อไปคียอกในตำแหน่งที่สามแทนกอไก่ บวกสระแอ ก็อ่านว่าชีอูแกนะคะ ชีอูแก ยางลบนะ ต่อไป ชา มีตำแหน่งเดียวนะคะ อ่านว่าชา ชีอึดในตำแหน่งแรกแทนชอช้างบวกสระอา ชา แปลว่าไม้บรรทัด ชา ไม้บรรทัดนะคะ ต่อไป พิลทงนะคะ พิลทง นับตำแหน่งก่อนอันดับแรก พีอึบเสียงหนักแทนพอพาน บวกกับสระอีใช่ไหมคะ สระอีถ้ามีตัวสะกดเนี่ย สระอีจะลดเสียงเป็นสระอิ แล้วก็ลีอึนอยู่ในแม่กลก็ต้องแทนลอลิงนะ แล้วก็ที่อึก ที่อึกเนี่ยแทนทอทหารเสียงหนัก เหมือนเดิมนะคะ สระโอ ถ้ามีตัวสะกดลดเสียงเป็นสระโอ อีอึงอยู่ในแม่กงก็ต้องแทนงองู ก็จะกลายเป็นพิลทงนะคะ พิลทง กล่องดินสอ ต่อไป ชีเย ชีกะเย นั่นแหละ เรามาดูซิทำไมมันอ่านแบบนี้ ชีอด ชีอดแทนซอโซ่กับชอช้างใช่ไหมคะ มันจะเป็นชอช้างก็ต่อเมื่อเจอกับสระอีเนาะ ก็ต้องเป็นชอช้างบวกสระอี ไม่ใช่ซอโซ่นะคะ เพราะกฎว่าถ้าเจอกับสระอีเนี่ย ชีอดจะเป็นชอช้างทันทีเนาะ แล้วก็คียอก คียอกในตำแหน่งที่สองต้องแทนเสียงกอไก่ บวกสระเย แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชีกะเย ใช่ไหม แต่ถ้าอ่านให้มันออกเกาหลีหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นชีเกนะคะ ชีเก แปลว่านาฬิกา ทีนี้เราลงมาทวนกันตั้งแต่แรกสิ คำแรกอ่านว่า แฉก แฉก แปลว่าหนังสือ คำที่สอง คงแฉก คงแฉก สมุด คำที่สาม ยอนพิล ยอนพิล ดินสอ คำที่สี่ โพลเพน โพลเพน ปากกา คำที่ห้า ชีอูแก ชีอูแก ยางลบ คำที่หก ชา ชา ไม้บรรทัด คำที่ 7 필통 필통 กล่องดินสอ คำที่ 8 시계 시계 นาฬิกา อ่ะ นี่เป็นหมวดทั่วไปในช่วงแรกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปท่องจำท่องฝึกอ่านกันเยอะๆนะ แล้วก็ลองไปทำข้อสอบที่หน้าเพจโรงเรียนสอนภาษา Korea Inter ได้นะคะ คุณครูแล้วก็พี่ๆแอดมินเนี่ยเขาจะลงข้อสอบ แนวข้อสอบหรือคำศัพท์ไว้ที่หน้าเพจเรื่อยๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย